สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยค่ะมื้อนี้กะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์หกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในคลิปนี้สาวภูพานก็มีแนวทางเลขลับเฉพาะกองฉลากนะคะสองตัวบนล่างเนาะค่ะกะเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกะ เข้ามาแล้วกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แน่นอนค่ะพี่น้องคะเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางจากทางช่องนะคะโดยเฉพาะจะเป็นเลขลับจากกองฉลาก พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ ติดตามใบใดอยู่กะคอมเมนต์บอกสาวภูพานได้นะคะถ้าสาวภูพานได้มาแล้วกะจะเฝ้าเอามาลงให้พี่น้องทางช่องของเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ ก่อนอื่นกะ ขอฝาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากบูชาผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนาะค่ะ หนุนดวงเสริมโชคลาภค้าขายร่ำรวยการงานมั่นคงเนาะค่ะพี่น้อง เป็นของแท้จากวัดเจดีย์เนาะค่ะ ทุกผืนก็จะมีรหัสโค้ดอยู่ในผ้ายันทุกผืนนะคะพี่น้องคะ ก็จะมีตาประทับ ทางวัดเจดีย์นำเนาะค่ะ ก็จะเป็น รุ่นสงน้ำปีหกสามเนาะค่ะพี่น้องคะกะจะหายากแน่จักหน่อยเนาะค่ะหนึ่งกรอบ เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าสนใจก็แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยค่ะ ในคลิปนี้เนาะพี่น้องคะ ก็จะเป็นแนวทางของเลขลับเฉพาะกองฉลากนะคะพี่น้องก็จะเป็นเลขสองตัวทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ปรากฏว่าในงวดที่ผ่านมาเข่าทั้งบนทั้งล่างทั้งหนึ่งเจ็ดทั้งแปดศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานเห็นว่ามันเป็นเลข น่าสนใจเนาะค่ะกะ อยากเอามาฝากพี่น้องทางช่องของเฮานะคะ กับเป็นเลขลับทางกองฉลากเนาะค่ะ เอาค่ะพี่น้องเฮาไปเบิ่ง แนวทางกันเลยค่ะว่างวดที่ผ่านมา มันเข่าที่ตัวใดเนาะค่ะ เอานี่ค่ะพี่น้องคะเลขลับเฉพาะกองฉลากเนาะค่ะ เป็นเลขลับเฉพาะกองฉลากห้ามเผยแพร่เด็ดขาด งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเนาะค่ะพี่น้อง คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สี่ห้าสี่หก แปดศูนย์แปดหนึ่งเป็นเลขสองตัวบนล่างเนาะค่ะห้ามเผยแพร่เอกสารนี้เด็ดขาดนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นใบ ที่เพิ่นให้มาในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะค่ะกับปรากฏว่าเข่าที่ หนึ่งเจ็ด ตรงกับเลขรัฐบาลสองตัวบนนะคะ แล้วก็แปดศูนย์ตรงกับเลขล่างรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่นให้มาเป็นสองตัวบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าใบนี้ ในใบนี้มันมีน้ำกันอยู่แปดหาง จักหางพี่น้อง แปดหางเนาะค่ะ หกหาง สาวภูพานกันนะผิดเนาะค่ะพี่น้องมันก็จะมีอยู่น้ำกันหกหางเนาะค่ะ ถ้าเลขเข่าทั้งบนทั้งล่างมันก็จะคุ้มนะคะ พี่น้องคะสาวภูพานเห็นว่ามันน่าสนใจกะอยากเอามาฝากพี่น้องทางช่องของเฮาเนาะค่ะ เฮากะเบิ่งไปน้ำกันเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเป็นเลขลับกองฉลากนะคะ สาวภูพานเห็นใบนี้เพิ่นปล่อยออกมาแล้วนะคะ กะอยากเอามาให้พี่น้องทางช่องของสาวภูพานพิจารณาก่อนหมู่นะคะ ท่านใดที่รออยู่กะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมีนากันค่ะ นี่นะคะพี่น้อง เลขลับจากกองฉลากนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาเพิ่นให้มาที่ สามสี่ สามหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นเลขสองตัวบนล่าง กะจะมีน้ำกันหกหางเนาะค่ะ พี่น้องคันมักคันชอบจังใดกะเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนา สาวภูพานกะหามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องก็จะได้เบิ่งก่อนใครก่อนเพื่อนเนาะค่ะพี่น้องก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ คันมักคันชอบกะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ มันจะเข่าตำแหน่งแรกก็คือสามสี่กับตำแหน่งที่ห้าเนาะค่ะ ก็คือเจ็ดหนึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ สาวภูพานก็หามาฝากพี่น้องทางช่องของสาวภูพานนะคะ ก็เป็นเลขที่น่าสนใจเนาะค่ะ กะถ้าพี่น้องท่านใดที่ทุนหลายแน่กะกลับไว้แน่กะดีเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ กะทุกคลิปสาวภูพานก็จะบอกว่ากะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เอาพี่น้องคันมักคันชอบกะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้ หรือว่าเขียนตัวเลขไว้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องสาวภูพานก็จะทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะ เลขที่เพิ่นให้มาก็จะมีสามสี่ สามหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องคะเอาเขียนไว้บันทึกไว้เนาะค่ะขันมักขันชอบกะเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าขอเลขพิเศษกะสาวภูพานกะยังบ่ทันได้มานะคะพี่น้องคะเลขพิเศษใบแดง เพิ่นจะปล่อยออกมาใกล้ๆหวยออกเนาะค่ะพี่น้องเหมือนงวดที่ผ่านมาสาวภูพานกะลงก้อนหวยออกประมาณมื้อหนึ่งหรือสองมื้อนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็ลองไปย้อนเบิ่งคลิปได้นะคะเพราะว่าใบนั่นมันก็เข้าที่ศูนย์แปดแปดศูนย์ล่างเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะที่สำคัญเพราะว่าจะบ่ได้พลาดคลิปแนวทางจากทางช่องเวลาอัพวิดีโอลงเนาะค่ะพี่น้องเอาค่ะพี่น้องคะมาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทางช่องของสาวภูพานนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจมากดติดตามมาคอมเมนต์พูดคุยกับสาวภูพานเนาะค่ะมันก็เป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งของคนทำคลิปทำ YouTube เนาะค่ะพี่น้องก็เพื่อจะได้มาพูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องในงวดวันที่หนึ่งมีนาหกหกเฮงเฮงหมานหมานรวยรวยปังปังไปกับสาวภูพานเนาะค่ะเอาค่ะก็ขอขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ